รอบวัวแดงครับ เอ้า
เอาละครับเข้าสู่สนามมาครับ
รอบวัวแดงครับ
เราก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันอีกทีนะครับว่าโคตัวใดจะ คว้าแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทาน ในงานวันนี้ครับในส่วนของโคบรามันพันธุ์แท้เพศเมียสีแดง
โอ้เยอะอยู่เหมือนกัน มีกี่ตัววะ
โจทย์ก็ยังไม่ง่ายเหมือนเดิมครับโจทย์ก็ยังไม่ง่ายเหมือนเดิมนะครับในส่วนของ การชิงหาตำแหน่งโคยอดเยี่ยมบรามันพันธุ์แท้เพศเมียสีแดงในวันนี้ครับโจทย์ไม่ง่ายเหมือนเดิม
ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ได้ อีกที่ได้ <laughs> อีตัวเล็ก ตัวเล็กได้แชมป์ตัวเล็กเมื่อกี้มีแต่จะแชมป์นั้นมันแชมป์ชนแชมป์กันนะเอา ปึ๊บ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  เยอะเหมือนกันว่ะ เอ้าฝรั่งเดินหน้ากล้องอยู่แล้วเว้ย อันนี้รอบวัวพันธุ์แท้บราห์มันแดงนะครับ เอาแชมป์แต่ละค่ายมารวมกันทีเดียวตัดสินแชมป์กับรองแชมป์จะได้ถ้วย กรมสมเด็จพระเทพ
Again, I want to thank you all. I want to thank the sponsors. I want to thank the organizers, and especially the breeders for working hard to get here.
ครับก่อนที่จะตัดสินนะครับท่านก็ขอบคุณนะครับทั้งผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับทั้งผู้จัดนะครับรวมถึงนะครับ breeder นะครับที่นะครับทำงานหนักมาเพื่อที่จะเตรียมวัวนะครับมาในการประกวดในครั้งนี้
I want to thank my translator.
ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผมผู้ให้เสียงภาษาไทยนะครับ
ได้ทั้ง
It's been a great 3 days to be out here evaluating your cattle. When I come out here to the red, I see how far you guys have advanced.
แมกกาซีน นะครับ ซีน แมกกาซีน ตากล้องประจำ
ครับท่านก็นะครับรู้สึกว่านะครับ3วันที่ผ่านมานี้นะครับเป็นวันที่ดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ท่านได้เห็นนะครับการพัฒนาการนะครับของนะครับทุกครั้งที่ท่านได้มานะครับ
Any of these cows could be on the world scale. I think any judge would come out and pick any of them. They're all very, very, very good.
ครับเช่นเคยนะครับโคเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจัดคนไหนหรือนำวัวเหล่านี้ไปประกวดที่ไหนนะครับโคเหล่านี้ถือว่าเป็นโคที่นะครับดีมากๆสามารถที่จะนำไปแข่งได้เลยนะครับ
Again, I want to congratulate the breeders and the staffs for working with them to get the cattle this far. This is a huge accomplishment.
ครับเช่นเคยนะครับท่านก็นะครับแสดงความยินดีกับ breeder นะครับที่นะครับทำงานมาหนักเป็นเวลานานจนถึงมาถึงณจุดนี้นะครับ
I will look at them one more time, select my champion and your reserve.
ท่านจะเดินดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ และจะเลือกแชมป์กับรองแชมป์ขอบคุณครับ
รอบตัดสินชิงแชมป์
ลุ้นครับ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 
เอ้าเลียแขนแล้วนี่คือหิวนม
ลุ้นครับลุ้นลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับโอ้โห
สักหน่อย
สุดท้ายไปออกที่แม็กแคทเทิล224
เอา ได้แชมป์ลูกรุ่น สวยมากลูก สุดยอดสุดยอด โอ้ยแต่หนอกมันตั้งเยอะเลย ตัวที่สองด้วย ตัวสองตัว กำแพงมาน้อง กำแพงหรือเปล่าลูก กำแพงเพชรบ่
ครับ
แมทแคทเทิลเอาเพชรบุรีบ่
เพชรบุรีครับ
โอ้ยลูกมันตายลูกงามแฮงจักเดือนเนี่ย
4 เดือนครับ
4 เดือนลูก4 เดือนนะพี่น้องครับ FC ลูก4 เดือนดูดิแม่ตัวอ้วนใครบอกว่าแม่ตัวอ้วนจะมาสมลูกไม่ติดดูดิ นี่หักปากกาเซียนเลยพี่น้อง อะไรล่ะ เอาต่อไปต่อไป เดินเดินเดิน เอาต่อไป โอ้จมูกเลย
นะครับมาแล้ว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 ครับมาสุดท้ายครับออกที่208โอ้โห
อ่า ตัวที่สองรองแชมป์
เอาละครับมาสุดท้ายครับเราก็ได้ทั้งแกรนด์แชมป์และ reserve grand champ นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านทุกรางวัลครับ
เรียบร้อย เออเอาขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวจะลงทางช่อง YouTube ให้ ไหนเขารับถ้วยหรือยังเนี่ย เออเอา แบ่งให้เขาบ้าง <laughs> สองถ้วย <laughs> ลองเราเขาโบ๊ทไปหมดเลย น้ำตาไหลเลยคน
ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบรางวัลให้กับ
อันนี้ เราเลี้ยงตัวนี้ใช่ไหม
แกรนด์แชมป์และ reserve
อ๋อน้องคนนี้เขา น้องโชว์แมนตัวนี้เขาจะดูแลไอ้ตัวนี้
grand champ นะครับ
ดีใจดีใจด้วยดีใจด้วย
ฮอต137ครับฮอต137ครับ
ดีใจด้วยลูกดีใจด้วย
ฮอต ซาฟารีฮอต137
ดีใจด้วย ดูตัวอ้วนตัวเบลเลอร์เลยพี่น้องแต่ว่าเข้าใจลูกสวยลูกเขานะ
รางวัล Reserve Grand Champion ได้แก่ผู้จูงหมายเลข 208 โคชื่อมิสอีฟพักพับจี
เอ้ยหาย
20/3 อีฟแลนด์จังหวัดสุพรรณบุรี ฝึกและส่งประกวดโดยโชคเป่าเลี้ยงโชว์กลุ่มบามั่นตอนตกบีเดอร์
คนที่เขาเลี้ยงวัวเขาก็มีความผูกพันกับ วัวเนี่ยเขาจะให้มีรางวัลเขาเหมือนกับเรา เอาอะไรวะ ไปพายเรือเราก็ต้องการแข่งขันชนะกันนะครับพี่น้องครับ พี่น้องชาววัว ถ้าคนไม่ชอบจริงไม่มีโอกาส ได้มานั่งดูขนาดนี้ผมก็ ชอบเหมือนกัน ไปแล้วครับผมเดี๋ยวให้มันถึง7 นาทีมันจะลงแล้วเอ้านี่ไง ถ้วยอยู่ข้างบนนะครับผมคงไม่ได้รอถ่ายถ้วยเพียงแต่ว่า จะรอตรงนี้ น้องเขาก็เขาเลี้ยงมาเขามีความผูกพันเนี่ย แสดงว่าเลี้ยงมาตั้งแต่ไอ้น้องตัวนี้มันอยู่ในท้องใช่ไหมน้อง
เลี้ยงตั้งแต่12 เดือน
12 เดือนน่ะ
รางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนโคบรามันพันธุ์แท้เพศเมียสีแดง
ไอ้ตัวนี้12 เดือนน่ะจนแม่เขามีลูก โอ้ไปเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูก
ได้แก่ผู้จูงหมายเลข
ไป
224
โอ้โหสุดยอดสุดยอด เลี้ยงตั้งแต่12 เดือนโอ้
โคชื่อมี3A นานา
สามี นี่ลูกนะ
63ลุงเคนสีแสงฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานี
ผมเห็นแล้วผมมอง
ฝึกและส่งประกวดโดยแม็กแคทเทิล
เอาไปหมดช่วงนี้ผมก็จะขออนุญาตลงนะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยว เข้าไปบ้านพี่ชายอีกก่อนโอ้โหเขาเลี้ยงมาตั้งแต่อายุ12 เดือนก็ปีหนึ่งนะ เลี้ยงมาจนเขามีลูกนะ <laughs> ก็แสดงว่าเขามีความผูกพันกันนะ เหมือนเราเลี้ยงอะไรนานๆอยู่นานๆเราก็จะมีความผูกพันกับสิ่งนั้นแหละครับ โอ้คือได้มีดไม่นำมาเหนื่อยๆ <laughs> รางวัลเป็นได้มีด เนี่ยเขาเลี้ยงมาเขาก็มีความผูกพันกันนะ
ครับสำหรับการประกวดนะครับ ก็ได้ดำเนินมาถึงรายการสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับผมเรือเอกชัยนรงค์สังวานบริลักษ์ผู้ทำหน้าที่ พิธีกรการประกวดในงาน ศรีสะเกษ Cattle Show ครั้งที่ 4 ในวันนี้นะครับ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดหรือมีคำพูดใดนะครับ ที่อาจจะทำให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับ รู้สึกระคายเคืองไปบ้างนะครับ ผมต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นนิสัยส่วนตัวนะครับ
น้ำตาแห่งของคนเลี้ยง
แล้วก็
วัวพี่น้องครับ
เป็นบุคลิกนะครับว่าง่ายเป็นบุคลิกประจำตัว
อันนี้ร้องไห้เลย ขอบคุณมากนะครับ FC ท่านครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปดีมีประโยชน์
นะครับก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ครับ
กับพี่น้องทางใกล้ทางไกลต่างประเทศ
แต่ผมรับรองได้เลยครับว่าทุกคำพูดทุกการแสดงความคิดเห็นนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวทั้งสิ้น
ในประเทศก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับผม ก็มีความผูกพันกับตลาดวัวนี่แหละพี่น้อง ก็ถึงได้เสียเวลามาตั้ง3วันนะ
หาได้เกี่ยวข้องกับทางคณะผู้จัดแต่อย่างใด
มาอยู่ตั้งแต่วันแรกๆนะครับผมไปขอบคุณมากนะครับ
นะครับ
เจอกันพรุ่งนี้เช้าตลาดนัดโคกระบือส้มป่อย
มีคำพูดใดที่อาจจะทำให้
ดูตัวนี้
ท่านไม่ชอบใจ
ลูกมันสวย
ระคายเคืองไปบ้างนะครับ